เรียกว่าเกิดหายนะ วันนี้ตารางเทรด เป็นตัวแดงทั้งเรียกว่าเกือบทั้งกระดานเลยก็ได้ครับเนี่ยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่NATEE CHALEECHAT ครับ ก็วันนี้อยู่กับสตางโปนะครับ แต่ไม่ได้มาเทรดอะไร เรียกว่าจะมาพูดถึงข่าวเศร้าข่าวหนึ่งในวันนี้วันที่ สิบแปด เดือนเมษายน คือก่อนหน้านี้เมื่อตั้งแต่วันที่ สิบห้า เนาะ สิบสี่ สิบห้า โอ้โห Dogecoin เราต้องบอกว่าเหมือนแจกเงินเลย ให้เราใช้กันอย่างมีความสุขอิ่มเอมกันไป แต่มาวันนี้ครับผมวันที่ สิบแปด เรียกว่าเกิดหายนะ เกิดหายนะสำหรับเรานักเทรดหลายคนเลยทีเดียวครับผม เพราะว่าวันนี้ตารางเทรด ย้ำนะครับ ตารางไอ้กระดานเทรดของแต่ละที่ไม่เฉพาะสตางค์โปรนะครับผม พูดถึงของต่างประเทศด้วยของไทยเจ้าอื่นด้วยทุกที่เลย เป็นตัวแดงทั้งเรียกว่าเกือบทั้งกระดานเลยก็ได้ครับเนี่ยครับ แบบนี้เลยนะ เป็นตัวแดงขนาดนี้เลย ผมบอกเลยครับว่าโอ้โห นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่แบบเล่นๆเลยนะ นี่เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก จำได้ไหมครับ คลิปก่อนหน้านี้ ผมได้แนะนำวิธีการดูกราฟอะไรพวกนี้ไป ก็มันใช้ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันใช้ไม่ได้ว่ะ คือข่าว ความมันคือความสำคัญกว่าการดูกราฟ เพราะฉะนั้นสำคัญสุดคือข่าวครับผม ผมไปดูข่าวมาเว้ย มันมีข่าวเยอะแยะเลยครับผมก็ในส่วนของสยาม coin อะไรพวกนี้มันก็ พูดถึงเรื่อง กราฟดิ่งกันก็ยังไงก็ไปเปิดดูอ่านดูข่าวได้นะครับ มันมีหลายสาเหตุมาก ไม่ว่าจะเป็นการเอาเหรียญเข้าตลาดของบางที่ การที่เจ้าใหญ่ๆ อะไรนะ เจ้าใหญ่ๆ ทุ่มทุนแล้วก็เท บิตคอยน์ขายจำนวนมหาศาล รวมถึงการที่อีลอน มัสก์พูดถึง Dogecoin แล้วมันกลายเป็นว่า เฮ้ยจะอาจจะต้องโดนตรวจสอบจาก ฝ่ายกฎหมายต่างๆนานาว่า เฮ้ย คุณทำการปั่นเหรียญหรือเปล่า แล้วก็อะไรต่างๆนานาตอนนี้ครับผมคือใน Twitter เราได้พูดเยอะมาก มีการ คือแบบมันมีเรื่องราวมากมาย ผมไม่รู้จะจะเอามาอะไรมารวมกัน แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังได้ รู้แต่ว่าผมว่ามันคือทั้งหมดว่ะ ทั้งหมดเลยอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ความน่าเชื่อมั่นของบางอย่างมันหายไปจากผู้ลงทุน หรือแม้แต่บางคนว่า เฮ้ย ถึงเวลาแล้วที่จะต้อง อ่ะ ช่วงเนี้ยขอขายก่อนสักแป๊บหนึ่งผ่านไปสักสามวันห้าวันเจ็ดวันเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ดังนั้นผมว่าราคาก็น่าจะยัง หืมพูดยากมากเลยว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าราคาจะร่วงต่อ แต่มันก็ ไม่ได้หมายความว่ามันจะร่วงจริงๆอ่ะ ผมบอกไม่ได้เลยว่ะ ผมรู้แต่ว่าสำคัญสุดเลยนะทุกคน ถ้าว่าทุกคนอยากจะเป็นเทรดเดอร์นะครับผม อยากให้ดูข่าวไว้ก่อนเลย เช้าตื่นมา Twitter สมัครเลย ใครดังใครอะไรยังไง เจ้าของ เอ่ สินค้าตัวไหนอะไรเงี้ยผมพยายามกด follow follow ให้เรียบร้อยแล้วก็เช็คดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยครับ มันช่วยได้จริงๆ อย่างน้อยวันนี้มันแดงขนาดเนี้ยคือ Bitcoin เขาบอกว่าลด Bitcoin กับ Ether ลดสูงสุดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้ลดเสื้อผ้านะ ไม่ได้ขายราคาเซลล์นะครับ แต่ราคาของครับเหลือ เจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะ เออ คือราคาผมเคยเห็นมันสูงสุดถึง แปดหมื่นแปดพัน อ่ะ ตอนนี้เหลือ เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ย Bitcoin ก็เหมือนกันครับ ผมจำได้ว่า สองล้านเกือบแตะ สองล้านหนึ่งอ่ะ เกือบแตะ สองล้านหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือล้านแปดอ่ะ ราคาหายไป สองแสนกว่า มัน มันไม่น้อยนะครับ มันเยอะมากๆเลยนะครับ ในมุมผมคือโคตรเยอะเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะ อันเนี้ยผมจะมาเตือนทุกคนว่าถ้าหากว่าอยากจะเทรดนอกเหนือจากการดูกราฟเป็นแล้ว อย่าลืมครับข่าวสาร ข่าวสารโคตรโคตรโคตรจะสำคัญ เหมือน Dogecoin ครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า ที่เราเทรดกันได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเทรด Dogecoin ได้ได้ได้แหละได้เลย โอมน้องผมแม่งก็เทรดได้ คือผมมองว่ามันได้เพราะว่าเราตามข่าวสารเว้ย เราเห็นละอีลอน มัสก์แม่งทวิตเลยนะ Dog to the moon เรียบร้อย เราไปดวงจันทร์กันยับเลย นี่ตอนนั้นถ้ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้านไปแล้วผมแต่ก็ไม่ได้ทำนะ <coughs> เฮ้ยวันนี้ผมได้แต่มาบอกว่าเออ ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะ วิธีการแก้วิธีการนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าไอเหรียญที่เราซื้อไปราคามันตกมีสองอย่างนะครับสองอย่างนะ วิธีแก้หนึ่งถ้าหากว่าเห็นราคามันตกอะเฮ้ยรีบขายซะ ขายทิ้งซะเราจะได้ไม่ขาดทุนมากไปกว่านี้สองถือเหรียญรอไปก่อนครับ หวังว่าวันหนึ่งมันจะราคาสูงขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าดอยครับ ก็คือรอไปก่อนรอไปยาวๆเลยรอไปยาวๆก็แล้วแต่นะครับ จะทางไหนก็ได้ ไม่ไม่มีทางไหนถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีทางไหนผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกครับ คุณมีสิทธิ์เลือก ก็นี่คือกระดานของคุณ วิธีเล่นของคุณ อย่าลืมนะครับผมวันแบบนี้มันก็มี ถ้าแหมมันจะมีแต่วันดีๆเหมือนที่ผ่านมานะ เอ้ยเฮ้ยทุกคนเราได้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  มันก็คงจะไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าได้ทุกคนแล้วใครเสียว เออ ก็อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ขออนุญาตพูดนิดนึง ถ้าอยากเล่นอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ลองกับสตางค์ก่อนก็ได้ หรือจะเป็น Bitkub หรือจะเป็นเจ้าอื่นก็ได้ครับ แต่ที่อยากลองง่ายๆก็ใต้คลิปครับ มีลิงก์คลิกเข้าไปแล้วสมัคร เพราะว่าใช้เวลาสมัครไม่นาน สตางค์โปรผมสมัครประมาณหนึ่งสัปดาห์ โดน reject ไปรอบหนึ่ง พอโดน reject ปุ๊บ ผมกด support ไปปุ๊บ ผมบอกว่า เฮ้ย ถ้า reject ผมอ่ะ ผมจะไม่เล่นกระดานคุณนะนะ ผมไปเล่นกระดานอื่นนะ เท่านั้นแหละครับ เขาบอกให้ผมใส่ข้อมูลใหม่ <laughs> คือตอนแรกอ่ะ ผมใส่ข้อมูลในสตางค์โปรไป ผมใส่ไปว่าอาชีพของผมคือขายของเก่า เออ แล้วทาง support อ่ะบอกว่า เออคุณนาทีคะ เปลี่ยนจากขายของเก่าเป็นอาชีพอาชีพอิสระได้ไหมคะ <laughs> ผมผมถามตัวเองในใจว่าเฮ้ย ถ้าขายของเก่า แล้วมันมีปัญหาในการเปิด เปิด user อะ <laughs> พี่จะใส่ให้ผมทำไมวะครับ เออก็เลยกลายเป็นผมไปเปลี่ยนเป็นฟรีแลนซ์พอเปลี่ยนเป็นฟรีแลนซ์ปุ๊บโอเคสมัครผ่านงงไหมอ่ะเฮ้ยแต่ผมขายของเก่านะผมขายของเก่าผมหาของเก่ามาขายเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงผมขายของเก่า แล้วมันกลายเป็นว่าเออ อาชีพค้าของเก่าไม่ได้รับความนิยมเฉยเลยงงอืม อ่ะตอนนี้ตอนตั้งแต่ตั้งแต่ที่คุยกันมาครับตอนแรกก็คือราคา บิตคอยน์ตอนแรกมันอยู่ประมาณล้านแปดล้านแปดกว่าด้วยนะล้านแปดหกมั้งจำไม่ผิดล้านแปดหกตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นล้านเก้าแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะมันก็มันก็อยู่ จะบอกอยู่ที่ตัวใครอะอยู่ที่ตัวผู้เล่นเหรออยู่ที่ตัวกระดานเหรออยู่ เรามันปลาน้อยอะต่อให้คุณลงทีเป็นล้านมันคุณก็ยังเป็นปลาน้อยอยู่ดีในกระดานพวกเนี้ย ผมผมได้แต่หวังไว้หวังว่าเออ เหตุการณ์แบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกเพราะมันถ้ามันเกิดขึ้นอีกอะเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะไปทางไหนจริงไหม แดงทั้งกระดานอะ อาชีพเทรดเดอร์คือร้องไห้เลยนะแล้วกูจะซื้ออะไรอะก็แดงทั้งกระดานเลยมีแต่ด็อกเลยขึ้น สิบบาทละสิบบาทแล้วนะสิบบาทแล้วนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง โอ้ยบางคนก็อาจจะมองเห็นเป็นเอ่อเขาเรียกโอกาสนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยราคาลงขนาดนี้กูรีบซื้อเลยกูรีบซื้อเลยกูรีบซื้อเลยก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรนะครับได้หมดเลยนะครับผมยังไงก็ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลกับการ เดินทางของคริปโต ทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกจริงเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมให้ดูนะ อันนี้คือตารางของต่างประเทศนะ คุณดูไหมคุณเห็นสีแดงไหม มันแดงทั้งกระดานจริงๆนะมันนานๆจะเจอเขียวที ที่เหลือนี่คือแดงหมดเลยนะแดงหมดเลยนะ อย่าไปดูนะเดี๋ยวคุณเห็น Tinder ผมไม่ยุ่งเลยนะ <laughs> เนี่ยอันนี้เออยังมีเขียวๆบ้างนะ เนี่ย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 แดงเยอะมากนะครับทุกคน ไม่น้อยนะครับผมนี่คือกระดานต่างประเทศไม่ต่างกันไม่ต่างกันนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับผมอย่าลืมนะถ้ามองว่าเฮ้ยแม่งอาจจะมีปัญหาแบบนี้อีกสองวันสามวันขายทิ้งซะสบายใจหรือถ้าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็กลับขึ้นมา ก็ เก็บไว้รอไว้ก่อนก็ได้ครับได้ทั้งหมดเลยโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมว่าถ้าอยากเล่นนะครับผมก็ลองดูเปิด Satang Pro ดูครับอย่างที่บอกประมาณเจ็ดวันก็น่าจะไม่ติดอะไรแล้ว โอเคครับไปแล้วครับผมขอบคุณมาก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 ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ